วันนี้อาจารย์ก็จะพาทุกคนมากราบสักการะองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ศาลสมเด็จพระนเรศวรตั้งอยู่ที่ตำบลท่าโลง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ชาวบ้านให้ความเคารพและนับถือและศรัทธามาก ชาวบ้านจึงร่วมจิตร่วมใจกันสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์เพื่อรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระนเรศวร ประวัติความเป็นมาตามพงศาวดาร ในสมัยรัชกาลสมเด็จพระมหาราชธรรมราชา เขมรได้ยกทัพเข้ามากวาดล้อมประชาชนที่อยู่ในเขตจังหวัดนครราชสีมา สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงมีพระบรมราชโองการให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งดำรงอิสริยยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราช ครองเมืองพิษณุโลกในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้คุมทัพรุดหน้าเสด็จมาถึงเมืองวิเชียรบุรี และได้มีพระชัยบาดาลเจ้าเมืองชัยบาดาลในขณะนั้นเป็นทัพหน้าไปตีทัพเขมรของพญาละแวกที่เมืองนครราชสีมาให้แพ้พ่ายไป ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจะมีประชาชนเข้ามากราบไหว้สักการะขอพรและบนบานศาลกล่าวไม่ขาดสาย ส่วนมากก็จะประสบความสำเร็จได้สมหวังดั่งใจปรารถนา ซึ่งอาจารย์ก็ได้รับคำยืนยันจากคนที่เขาได้รับความสำเร็จนั้นจริงๆ ก็คือก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้ อาจารย์ได้แวะเข้าไปร้านขายของ ซึ่งเป็นร้านที่ขายช้างม้า เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าสามีของเขาเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจ เขาก็มาขอบนบานศาลกล่าวให้องค์สมเด็จพระนเรศวรช่วยเมตตาให้ได้เงินคืน ผลปรากฏว่าเขาก็ได้คืนอย่างใจปรารถนาจริงๆ ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอในสิ่งที่ปรารถนาได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จได้ดั่งใจปรารถนาทุกคนเลยนะคะ